สวัสดีแฟนเพจนะครับมาเจอผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้มาเจอกันวันอังคารที่ สิบแปด กรกฎาคมนะครับก็เป็นคิวจัดของทีมงานเพชรยินดีนะครับรายการศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองนะครับที่รังสิตนะครับก็ ทู โฟร์ ยู ยี่สิบสี่ ถ่ายทอดสดนะครับตอน หกโมง คู่ที่หนึ่งนะครับเป็นการเจอกันของเพชรพงศธรนะครับไฟเตอร์มวยไทยครับ <coughs> วันนี้เจอกับขวัญใจ โอกาหลงนะครับก็ราคาเรทอยู่ที่เพชรพงศธรต่อเสียดแปดนะครับมวยเด็กๆนะครับสี่สิบสองกิโล เพชรพงศธรนี่ก็มวยจากสุราษฎร์ธานีนะครับซ้อมเพชรยินดีนะครับอยู่กับทีมงานคนจัดนะครับชกมวยมาประมาณห้าสิบไฟละก็เป็นมวยเข่านะครับฝีมือดีครบเครื่องนะครับ ผลงานก็มีแพ้คะแนนเจ้าบัลลังก์เพชรนะครับแพ้น็อกยกที่ห้าบัลลังก์เพชรและก็ไปชนะเจ้าบ๊อบบี้บีมนะครับสามไฟหลังเนี่ยแพ้สองชนะหนึ่งขณะที่คู่ชกนะครับขวัญใจโอกงหลานะครับหรือว่าเกียรติยงยุทธนะครับก็ซ้อมเกียรติยงยุทธที่สงขลานะครับชกมวยมาประมาณสี่สิบไฟละ <coughs> ผลงานก็มีแพ้ยอดกันนะครับชนะเจ้าเจริญศักดิ์เล็กและก็ไปชนะเพชรนำโชคนะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรพงศธรนะครับซ้อมอยู่กับทีมงานคนจัดด้วยสีเสื้อไฟเตอร์มวยไทยเนี่ยก็มีพี่มิตรนครนะครับให้การสนับสนุนนะครับส่วนคู่ที่สองครับขวัญนิรันดร์ดาบรันสารคามครับหรือว่าน้ำจิ้มดาบรันสารคามวันนี้เจอกับนิชาวนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับก็ราคาเรทอยู่ที่เสมอเจ้าขวัญนิรันดร์นะครับ ชกกันหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับ <coughs> ขวัญนิรันดร์มา หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดสอง ลดไป ศูนย์จุดสอง นะครับมวยจากโคราชนะครับแต่ว่าไปซ้อมที่สารคามอยู่กับทีมงานดาบรันสารคามนะครับ อายุสิบเก้าปีครับชกมวยมาประมาณหนึ่งร้อยไฟแล้วก็เป็นมวยขวาเข่าในดีปล้ำตีแข็งแรงนะครับคู่นี้เคยเจอกันมานะครับขวัญนิรันดร์เคยชนะมา ขวัญนิรันดร์ไฟล่าสุดก็มีชนะนิเชานะครับชนะอินซีขาวและก็ไปแพ้น็อกยกที่สามเก้ากะลัดนะครับขณะที่นิเชาเนี่ยเมื่อเช้ามาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดแปดลดไป หนึ่งจุดแปด นะครับมวยจากสุรินทร์นะครับซ้อมนุ้ยสี่มุมเมือง ก็ประเภทสูงยาวเข่าแหลมนะครับผลงานก็มีแพ้ขวัญนิรันดร์นะครับชนะเด็ดเดี่ยวและก็ไปชนะนพเก้านะครับคู่นี้ยังชอบไปที่ขวัญนิรันดร์นะครับเคยชนะมาวันนี้น่าจะย้ำชัยชนะได้อีกครั้งนะครับส่วนคู่ที่สามครับเมืองลาวเกียรติธงยศนะครับนักชกจากสปปลาววันนี้เจอกับมัจจุราชปอพงสว่างนะครับโอ้โหคู่นี้ ถือเป็นอีกหนึ่งคู่นรกแตกนะมีโอกาสสกอร์ต่ำนะครับมีโอกาสนับน็อกกันสูงเลยราคาเรทอยู่ที่เมืองลาวต่อห้าสามนะครับเมืองลาวก็ ซ้อมเกียรติธงยศที่นครพนมนะครับก็อายุยี่สิบห้าปีละก็เป็นมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับต่อยท้องเก่งนะผลงานก็มีชนะสถานฟ้านะครับแพ้เพชรชลทานและก็ไปแพ้สถานฟ้านะครับขณะที่มัจจุราชครับมัจจุราชก็มวยจากหนองบัวลำพูนะครับเมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ลดไป สองจุดหนึ่ง นะครับซ้อมเพชรนาคานะครับอยู่กับทีมงานจ่าตุประเภทมวยพันดุเลยครับมัจจุราชนี่สายแรกสายบวกสายลุยนะครับ ผลงานมีชนะเพชรบุญอุ้มนะครับแพ้น็อกยกที่ห้าสายเลือดและก็ชนะน็อกยกที่สามเพชรอนันต์นะครับคู่นี้มีโอกาสนับน็อกกันถึง เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่ถ้าให้เลือกวันนี้ยังชอบไปที่เจ้าเมืองลาวนะครับดูสภาพร่างกายเมืองลาวดูดีกว่านะครับแล้วก็คู่เอกครับเฉียบขาดปอพงสว่างนะครับวันนี้เจอกับไคโตะวอวันชัยนะครับก็ ราคาเรทอยู่ที่ไคโตต่อสิบเก้านะครับเฉียบขาดก็มวยจากหนองบัวลำพูนะครับ <coughs> ก็มาพร้อมกับมัจจุราชนี่แหละซ้อมเพชรนาคาที่อุตรดิตถ์เหมือนกันนะครับก็เป็นมวยขวาพันดุครับช่วงหลังก็พัฒนาตัวเองเป็นมวยฝีมือสำหรับเจ้ามัจจุราชเอ้ยสำหรับเจ้าเฉียบขาดเนี่ย ผลงานก็มีชนะเพชรนิรันดร์นะครับชนะอีสานเหนือแล้วก็ไปแพ้ไคโตะนะครับขณะที่ไคโตะนะครับมวยจากญี่ปุ่นนะครับซ้อมเดชรัตน์นะครับ ผลงานก็มีชนะเฉียบขาดนะครับแพ้แสนสนและก็ไปแพ้ก้องชัยนะครับคู่นี้ผมชอบไปที่เฉียบขาดนะครับ เคยชนะมาวันนี้น่าจะแก้ตัวได้นะครับวันนี้ราคาเรทอยู่ที่ไคโตะต่อสิบเก้านะครับวันนี้อย่าไปสู้ในใช้ฝีมือสู้มีโอกาสนะครับสำหรับเจ้าเฉียบขาดครับคู่นี้ออกรองไปที่เฉียบขาดปอพงสว่างครับ มาต่อช่วงที่สองนะครับก็ถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าตอนสองทุ่มครึ่งนะครับมวยเด็กชกสองนาทีพักสองนาทีนะครับ ดาวเหนือสอศักดิ์การเกษตรนะครับเจอกับก้องโลกสจต้งปลาจีนนะครับก็ราคาเรทแพงใช้ได้เลย ราคาเรทอยู่ที่ก้องโลก สองหนึ่งห้าสองเลยนะครับก็ไปดูดาวเหนือก่อน ก็มาแทนพญาต่อนะครับสำหรับเจ้าดาวดาวเหนือเนี่ยมาแทนพญาต่อ ก็ซ้อมเพชรนาคานะครับที่อุตรดิตถ์โอ้วันนี้มาสามเลยผลงานนะครับก็มีชนะกะเหลี่ยงไทยนะครับแพ้กำปั้นและก็ไปแพ้เจ้าหยกขาวขณะที่ก้องโลกสจต้งปลาจีนนะครับมวยจากสระแก้วนะครับซ้อมศักดิ์นรินทร์ผลงานก็มีแพ้เพชรดำนะครับแพ้เด่นมีชัยและก็ไปชนะสิงห์สำออยนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าก้องโลกนะครับส่วนคู่ที่สองนะครับมนลักษ์อยุทธชัยนะครับเจอกับกัปตันสิทธิ์ออสน้อยนะครับ ราคาเรทเนี่ยอยู่ที่มนลักษ์ต่อสิบเก้านะครับก็ชกกันหนึ่งร้อยสิบนะครับมนลักษ์มา หนึ่งร้อยเก้าจุดหก ลดไปเอ้ยขาดไป ศูนย์จุดสี่ ก็มวยจากเลยนะครับซ้อมอยุทธชัย ชกมวยมาประมาณยี่สิบครั้งนะครับผลงานไฟล่าสุดก็แพ้น็อกเจ้าโนบิตะแก่นนรสิงห์นะครับขณะที่คู่ชกครับกัปตันสิทธิ์ออสน้อยนะครับเมื่อเช้าก็มา หนึ่งร้อยสิบจุดสาม ก็ลดไป ศูนย์จุดสาม นะครับมวยจากกรุงเทพนะครับซ้อมโรงเรียนกีฬากรุงเทพชกมวยมาประมาณยี่สิบครั้งละก็ผลงานไฟล่าสุดก็แพ้น็อก เจ้านิวปกรณ์มรวมใจเพื่อนนะครับที่จังหวัดตรังนะครับนี่คือผลงานของเจ้ากัปตันนะครับคู่นี้ราคาเรทอยู่ที่มนลักษ์สิบเก้าคู่นี้ยังชอบไปที่มนลักษ์นะครับส่วนคู่ที่สามนะครับเพชรเมืองเดชปออัมพลนครอุบลนะครับหรือว่าจ่าติ๊กอุบลนะครับวันนี้เจอกับปราบศึกพยัคฆ์คำพันธ์นะครับ ราคาอยู่ที่เพชรเมืองเดชต่อห้าสี่นะครับ เพชรเมืองเดชมา หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดสอง ลดไป ศูนย์จุดสอง นะครับมวยจากอุบลราชธานีน่าจะมาจากอำเภอเดชอุดมนะก็เป็นเพชรเมืองเดชนะก็ประเภทมวยขวานะครับเขาในดีปล้ำตีแข็งแรงครับผลงานก็มีแพ้ฉัตรชัยเล็กนะครับชนะเทพมีชัยสองครั้งเลยขณะที่คู่ชกนะครับปราบศึกพยัคฆ์คำพันธ์นะครับนี่ก็มวยจากอุบลเหมือนกันแต่ว่าซ้อมสิทธิ์แก้วประพลนะครับก็มวยฝีมือดีครบเครื่องนะครับชกมวยมาประมาณห้าสิบไฟแล้ว ผลงานไฟล่าสุดมีแพ้โอเล่นะครับก่อนหน้านี้ก็ไปชนะเจ้าลีแลและก็ไปแพ้โอเล่นะครับดาร์บี้แมตช์เมืองอุบลนะครับเพชรเมืองเดชเจอกับปราบศึกถ้าให้เลือกวันนี้ยังชอบไปที่เจ้าเพชรเมืองเดชนะครับเพชรเมืองเดชปออัมพลนครอุบลนะครับหรือว่าจ่าติ๊กอุบลครับส่วนคู่เอกครับเจมส์ศักดิ์น้ำจิ้มดับลานสารคามนะครับเจอกับดาวพระศุกร์สิทธิ์มนชัย ราคาเรทอยู่ที่เจมส์ศักดิ์ต่อเสียดแปดนะครับ เจมส์ศักดิ์นี่มวยจากโคราชนะครับซ้อมดาบลานสารคามที่มหาสารคามนะครับก็อายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับอายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับชกมวยมาประมาณเก้าสิบไฟแล้วก็เป็นมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายฝีมือดีนะครับหมัดหนักศอกอันตราย ผลงานมีชนะยอดขุนศึกนะครับ ชนะปราบศึกและก็ไปชนะเจ้าธโนสิงห์นะครับขณะที่ดาวพระศุกร์นะครับมวยจากราชบุรี เมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดแปด ลดไป หนึ่งจุดแปด นะครับประเภทมวยฝีมือครบเครื่องนะครับเก๋าเกมผลงานไฟล่าสุดมีแพ้สุรศักดิ์นะครับชนะเพชรพัทยาแล้วก็ไปชนะเพชรพัทยานะครับวันนี้ยังชอบไปที่เจมส์ศักดิ์นะครับชอบความสดความหนุ่มกว่านะครับเจมส์ศักดิ์น้ำจิ้มดับรันสารคามนะครับ <coughs> นี่คือมวยชอบของผมนะครับก็มี มีแน่ซิเซย ให้การสนับสนุนแล้วก็หลายคนนะครับพี่หนุ่มเดินพี่หนุ่มพี่หนุ่มอะไรพี่หนุ่ม พี่หนุ่มพี่หนุ่มบางกะดีให้การสนับสนุนนะครับสีเสื้อดับรันสารคามนี่น่าเสือบรรยากาศสิ่งแวดล้อมไม่เป็นสองรองใครนะครับคุณนี้ชอบไปที่ เจมส์ศักดิ์น้ำจิ้มดาบรันสารคามนะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ